ใจกลางกรุงเบลเกรดเมืองหลวงของเซอร์เบีย เบลเกรดคือเป็นสวนสัตว์ที่บ้านของสัตว์กว่า สองร้อย สายพันธุ์ ที่ผสานความรักต่อธรรมชาติกับความรับผิดชอบต่อชีวิต สวนสัตว์นี้เป็นสถานที่ที่ธรรมชาติและความใส่ใจมาบรรจบกัน เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดและสุขภาพดี สวนสัตว์แห่งนี้ใช้ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ สัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่
Use this same prep solution is very useful for us.
Okay.
Uh, useful for us because uh, our in uh, Serbia we have a little problem with uh, other preparates, but for us it's useful not only for uh, um, cleaning or for, for good prevention, is also is good for uh, against aspergillosis and things like that.
Wow.
Uh, and uh, I, uh, I have a good experience with this M preparat. Uh, thank you.
Thank you.
Thank you.
การใช้ อี เอ็ม เป็นประจำ ช่วยให้สวนสัตว์สะอาดสดชื่นและไร้กลิ่น การใช้ อี เอ็ม ช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตราย และสร้างสมดุลตามธรรมชาติให้กับทั้งสัตว์ และคนทำงานในสวนสัตว์ สิ่งแวดล้อมสะอาด สัตว์แข็งแรง คนมีความสุข สวนสัตว์เบลเกรดแสดงให้เห็นว่าการใช้ อี เอ็ม เพียงเล็กน้อย สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนได้จริง